วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันอีกนั่นเคย ว้าว นี่นะไปเปิดกล่องเลยว่าเปิดไม่ได้ลืมอันนี้ไง ที่เราจะมาทำ เฟอร์นิเจอร์กันนะครับผม เล็กๆน้อยๆ เอาเป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรดีคิดกันอืม รู้สึกว่านี่รำคาญมาก เดี๋ยวนะมันมันน่ารำคาญมากอะไอเนี้ยไอที่เป็นขึ้นมาอยู่เนี่ย ผมเปิดอะไรได้หรอจะเจ้าผมจะฆ่าแกะก่อน มันอะไรวะเนี่ย เปิดอะไรไม่ได้เลยเฮ้ยตีแม่ง แล้วเราจะมาสร้างของที่เล็กๆน้อยๆก่อนแล้วกัน ของชิ้นนี้จะง่ายมากแต่ผมก็จะเป็นสีเขียวนะ ธีมวันนี้จะเป็นสีเขียวนั่นเอง สีเขียวนะทุกอย่างสีเขียวให้หมด มันก็ คิดก่อนว่าจะสร้างอะไร อืม สร้าง สร้างบ้านแล้วกัน อ่าเดี๋ยวเราสร้างบ้านสีเขียวแล้วกันนะ นี่นี่ จะเป็นบล็อกแบบนี้เลยสักสี่บล็อก ไม่เอาเดี๋ยวเอา เออ นี่นี่อันนี้สวยอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้ได้อยู่ <laughs> นี่ได้อยู่ อ่า ได้อยู่ แล้วนี่ก็จะเป็นเอออะไรเป็นพื้นเดียวนี่เป็นพื้นกัน อันนี้เป็น เอ่อกำแพงนะกำแพง เสาเสาบ้านกำแพง อ่ากำแพง อันนี้ก็จะเป็น เสาบ้านแล้วกันเสาบ้านเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวไม่ไม่ได้ไม่ได้ เออนี่นี่นี่ตั้งอันนี้ดีกว่า นี่ตั้งอันนี้เลย ตั้งไปเลย เรียบร้อยเรียบร้อยเลยนะทุกคนตอนนี้แก ตั้งหมดเลย เป็นไงทุกคน โอเค มาแล้ว ตั้งมาเลยตั้งมาเลย ตั้งมาเลย โจ๊ะโจ๊ะเสร็จแล้ว พื้นของเราก็จะต้องแบบสวยงามพื้นเราจะเป็นสีอะไรสีนี่แหละสีเขียวได้ก็เป็นสีเขียวไปแล้ว ก็เป็นลายแล้วกัน ผสมผสม อันนี้เป็นลายอันนี้เลยกัน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นี่นี่นะ อันนี้เราได้อยู่นะเนี่ย ก็ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้พอสมควร นี่เรามีเพื่อนสีเขียวเข้ามาด้วยตอนนี้ อืมนะ อันนี้ อันนี้ อืมอันนี้แล้วก็อันนี้เป็น ลายมรกตแล้วกัน สร้างไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะครบลายเลย เออ อย่างนั้น สร้างไปเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ โบ๊ะบะสแกรีดะโอเค ยุบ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 อ่า ทำไมเราไม่ทุบแต่แรกวะเออจงเถอะ ฮึบฮึบน่าทำร้อยทำร้อย ทำลวดลายสุดสวยงามไปแล้วนะครับตอนนี้ ชึบ ชึบอ่าชึบอ่าชึบ ชึบชึบอ่าชึบอ่าชึบ ชึบ ชึบชึบอ่ามันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่สำหรับเราก็สุดยอดไปเลยละ ก็อยู่ได้ก็พอแล้ว นั่นก็จะเป็นหลังคานะครับหลังคา นี่อันนี้ก็หลังคานะหลังคาหลังคา ขอบหลังคาอันนี้เป็นขอบหลังคาอะไรกัน จับไล่นี่แหละขอบหลังคาจับมีเพื่อนบ้านหน่อย มีเพื่อนบ้านสองคนนะเนี่ยสองตัวนะเนี่ย นี่มันขอบสวยๆนะครับแล้วก็สร้างหลังคาไปเลยปิด ปิดให้เรียบร้อยไปเลยนี่นี่เพื่อนเราขึ้นมาข้างบนแล้วจังหวะนี้ สวัสดีเรื่อยๆเลยนะ สวัสดีเจ้าแมงมุมน้อยว้าว ช่วยหลบตูดของนายไปหน่อยนะเพื่อนนะ เสื่องไปเลยนะครับตอนนี้โอเคจะไปเรื่อยๆก็เสร็จแล้วโอ้บ้าน จะมีบล็อกอะไรข้างในแต่ผมไม่ไม่ตกแต่ง ก็ทำ part สองแล้วกันในการตกแต่งบ้านสุดจ้าบของเรานะ เอ่อถ้าใครอยากให้เราทำบ้านลายอะไรก็บอกกันมาได้ แล้วว้าวสุดยอดเลยบ้านสุดสวยนี่บ้านสุดสวยเราไปดูข้างในกันดีกว่าโอ้ สวยนะสวยนะสวยนะเราก็ตกแต่งข้างในแล้วกัน งั้นเราเจอกัน part สองบ๊ายบายท่านผู้ชมบาย